วิญญาณในปฏิจจสมุปบาทตอนที่ 2/2 ว่าด้วยภาคปฏิบัติ ปารภเหตุจากโอวาทธรรม จากปุจฉาวิสัชนา เรื่องรู้คือใจไหลไปคือสังขาร โยมส่งก่อนบ้านองค์หลวงตา อ้างถึงโอวาทธรรมบางส่วน ขณะจิตใดที่ไม่หลงสังขาร คือไม่หลงยึดถือสังขาร ไม่หลงไปเป็นสังขาร ไม่หลงยึดว่าเราเป็นผู้รู้ หรือผู้รู้เป็นเรา ไม่ยึดว่าเราเป็นวิสังขาร ก็เป็นใจที่เป็นวิสังขารธรรม โดยอัตโนมัติ จึงไม่มีใครใช้ความพยายามอย่างใดๆ เพื่อให้ตัวเราเข้าถึงใจ กราบนมัสการองค์หลวงตาเจ้าค่ะ เห็นภาพชัดขึ้นเลยเจ้าค่ะ ว่าสังขารหรือแม้ตัวเราเป็นเพียงของจร ของจริงมีอยู่แล้วโดยอัตโนมัติ เลยไม่ต้องหาความจริง รู้ว่าอะไรเป็นของจร แยกของจรกับของจริง ก็เป็นของจริงอัตโนมัติ ไม่ต้องไปหาหรือไปทำของจริง ถ้าไปทำของจริงก็เป็นของจร ฟังแล้วรู้สึกเข้าใจแบบนี้เจ้าค่ะ หลวงตาตอบเข้าใจถูกแล้ว ใจซึ่งเป็นวิสังขารธรรม เขาเป็นธาตุรู้ เขารู้จักตัวเขาดีว่าเขาเป็นธรรมชาติ ที่ไม่มีอะไรปรากฏ ไม่เกิดดับ ซึ่งความไม่มีอะไรปรากฏ ความไม่ปรุงแต่ง จึงเป็นธรรมชาติถาวร เรียกว่าอมตะหรือวิมุตติ จึงไม่มีใครปรุงแต่งทำให้เกิด ทำให้เป็น หรือดับเขาได้ หรือไม่สามารถจะเอาขันธ์ห้าหรือความคิด ความรู้สึกว่าเป็นตัวเรา ตัวเราของเรา ซึ่งเป็นสังขารปรุงแต่งไปเป็นเขาได้ ซึ่งสังขารธรรมเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่งขึ้น มาจากความไม่มีอะไร แล้วดับกลับคืนสู่ความไม่มีอะไร เป็นธรรมชาติเกิดดับจึงไม่ใช่ของถาวร เป็นของชั่วคราว จึงเรียกว่าสมมุติ ดังนั้นใจเท่านั้นจึงรู้จักใจ จึงรู้ว่าอะไรเป็นใจ ที่เป็นวิสังขารธรรมซึ่งเป็นของจริงเป็นธรรมแท้ คือสัจธรรม อะไรไม่ใช่ใจ เพราะเป็นสิ่งมีกิริยาอาการปรุงแต่ง เกิดดับเป็นของจรมาชั่วคราว เป็นสมมติ เป็นของปลอม ไม่ใช่ของจริงคือสัจธรรม แล้วใจเขาก็รู้ว่า อยู่กับใจที่เป็นของจริงของแท้ ธรรมแท้ สัจธรรม ความพยายามเอาตัวเราไปเป็นใจ หรือพยายามเอาตัวเราอยู่กับใจ อย่างเป็นอมตะตลอดกาลเป็นความเข้าใจผิดมหันต์ แต่เพราะความโง่ความไม่รู้ ความไม่รู้นี่คืออวิชชา จึงหลงเอาสังขาร ไปไล่ดับสังขาร โดยหวัง ว่าถ้าดับสังขารในใจได้หมดจนเกลี้ยงเกลาเหลือแต่ความว่าง ซึ่งเป็นความว่างที่เกิดจากความปรุงแต่งสร้างขึ้นมา จึงมาเป็นของจร ย่อมไม่เที่ยงว่างบ้างไม่ว่างบ้าง ขณะใดพยายามมีสติประคองรักษา ไม่ให้มีอาการปรุงแต่งแทรกเข้ามา ก็มีความรู้สึกว่าง ซึ่งความจริงความรู้สึกเป็นตัวเรา ตัวเรามีสติ การไม่ให้มีความปรุงแต่งเกิดขึ้นในใจ นั้นเป็นอวิชชาแล้วยังไม่รู้ตัว เพราะระหว่างนั้น ไม่เห็นความปรุงแต่งแสดงอาการอื่นๆเกิดดับในใจ แต่ก็มีความปรุงแต่งเป็นเรา ตัวเราปรุงแต่ง มีสติปรุงแต่งใจของเราว่าง คือความว่างเกิดจากความปรุงแต่ง หากรู้ซะแล้วว่าทุกอย่างเป็นของจร เขาจะดับหรือจะไม่ดับ สุดท้ายของจรก็เป็นของจร ยังไงเขาก็มีหน้าที่ต้องดับไปเอง ไม่ใช่หน้าที่ที่จะพยายาม เอาสังขารไปไล่ดับสังขาร เพราะแม้สังขารเก่าดับไป ก็เกิดสังขารใหม่ เป็นผู้ไล่ดับเขาเรื่อยไป เป็นงูกินหาง ความสำคัญที่สุด ต้องรู้เห็นจากใจ ในปัจจุบันขณะ คือรู้โดยธาตุรู้ ซึ่งเป็นวิสังขาร ว่าความคิด ความรู้สึกเป็นเราตัวเรา จิตใจของเราในปัจจุบันขณะ เป็นสังขารปรุงแต่ง เป็นธรรมชาติเกิดเอง ดับเอง ไม่มีตัวตนคงที่ ไม่มีเลยที่เป็นเรา เป็นตัวเรา เป็นตัวจิต เป็นตัวใจของเรา ที่มีอยู่จริงอย่างเป็นอมตะ โยม องค์หลวงตาหมายถึง ความเห็นผิดที่คิดว่า มีตัวเราที่เที่ยงเป็นอมตะ คือต้องเห็นด้วยใจว่ามันไม่เที่ยงแท้ถาวรหรอกนี่คือ การดับวิญญาณ ที่องค์หลวงตาบอกใช่ไหมเจ้าคะ ดับความเห็นผิดว่ามันมีจริงๆ ให้เห็นความจริงว่า มันไม่มีคงที่จริงๆเดียว มีเดียวไม่มี ใช่ไหมเจ้าคะ วันนี้มีคำถามในใจขึ้นมาเจ้าค่ะว่า วิญญาณตั้งอยู่ได้เพราะเหตุใด อะไรเป็นเหตุเป็นที่ตั้งของวิญญาณ หลวงตาก็ตอบว่าความคิดครับ ความรู้สึกเป็นเราเป็นตัวเรา เป็นจิตใจของเราเกิดดับ เดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มี เมื่อคิดหรือรู้สึกว่ามี ก็มีความคิดความรู้สึกนั้นขึ้นมา แล้วเดี๋ยวก็ดับไป แล้วก็คิด หรือรู้สึกว่ามีตัวเรา จิตใจของเราขึ้นมาใหม่อยู่เรื่อย แต่ก็ดับไปเสียทุกครั้ง ดังนั้น แม้สังขารปัจจุบันขณะ เขาจะปรุงแต่งคิดรู้สึกเป็นตัวเรา ตัวเราจิตใจของเรา แต่ถ้าใจซึ่งเป็นธาตุรู้ เขารู้แจ้งจากใจแล้วว่า อาการคิดหรือรู้สึกอย่างนั้น เป็นเพียงสังขารปรุงแต่ง ซึ่งเป็นเพียงคลื่นพลังเป็นเวฟ ที่เกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไร เกิดเองดับเอง เกิดเองดับเองเป็นของจรไม่ใช่ธรรมแท้ คือความไม่มีอะไรปรากฏ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นตัวตนคงที่เป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวจิต ตัวใจของเราจริงก็จะหายโง่ สิ้นอวิชชา ต่อจากนั้นแม้สังขารปรุงแต่งความคิด ความรู้สึกอย่างนั้นจะเกิดดับกี่ครั้ง ก็ไม่มีความหมายต่อใจอีกต่อไป วิญญาณตั้งอยู่ได้เพราะอวิชชา คำว่าวิญญาณตั้งอยู่ ก็แสดงถึงยังมีอวิชชา คือไม่รู้ความจริงว่า วิญญาณเกิดขึ้น ซึ่งเป็นคลื่นพลังเกิดขึ้นจริง จึงยึดว่ามีวิญญาณ ปรุงแต่งเป็นรูปวิญญาณขึ้นมา เปรียบเหมือนกับกลางวันไม่กลัวผี เพราะไม่ได้คิดปรุงแต่ง สร้างผีเป็นตัวตนขึ้นมา พอตกกลางคืนกลัวผี เพราะคิดปรุงแต่งสร้างผีเป็นตัวตนขึ้นมา แล้วก็คิดปรุงแต่งมีเราเป็นตัวตนกลัวผี ซึ่งแท้ที่จริงแล้วตัวผีในขณะนั้น และตัวเราที่กลัวผี ก็ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง เป็นแต่เพียงคลื่นพลังงานเป็นเวฟ ที่เกิดขึ้นมาจากความไม่มี แล้วดับกลับคืนไปสู่ความไม่มี ดังนั้นการปรุงแต่งว่ามีวิญญาณ คือมีผีตัวเรา กับการปรุงแต่งตัวผี จึงไม่ได้มีตัว มีรูปลักษณ์ที่ต้องการ มีที่อยู่ที่ตั้ง เหมือนกับว่า ถ้าจะให้พาไปชี้ว่าผีน่ะ ยืนอยู่ตรงไหนจึงกลัวผี จะสามารถชี้ที่ตั้งของผีได้หรือไม่ ดังนั้นถ้าไม่มีอวิชชา ก็ไม่มีวิญญาณ แท้ที่จริงนั้น ทั้งอวิชชา วิญญาณ เราตัวเรา จิตใจ หรือวิญญาณของเราเป็นเพียงคลื่นพลังงานที่ปรุงขึ้น มาจากความไม่มีอะไร แล้วดับกลับคืนไปสู่ความไม่มีอะไร เป็นธรรมชาติที่เกิดเองดับเอง แต่เพราะไม่รู้จึงหลงยึดความปรุงว่ามีอยู่จริง จึงกล่าวได้ว่าความมีวิญญาณ ตัวเราของเราเกิดขึ้นพร้อมอวิชชา ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ในปฏิจจสมุปบาททว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย จึงทำให้เกิดสังขาร เพราะสังขารเป็นปัจจัย จึงทำให้เกิดวิญญาณ เพราะอวิชชาดับ สังขารจึงดับ เพราะสังขารดับ วิญญาณจึงดับ เพราะวิญญาณดับ สังขารอย่างอื่นต่อจากนั้นในปฏิจจสมุปบาทก็ดับหมด หรือเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิด เพราะสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ ขันธ์ห้ามันเป็นสิ่งปรุงแต่งมาจากอวิชชา มันเป็นวิบากกรรมเก่าที่เกิดมาจากความไม่รู้ ขันธ์มันเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ซึ่งเวทนาเช่นอาการแน่นอึดอัด ทึบ ตื้อ ร้อนเผา มันเป็นทุกขสัตว์ต้องรับผลกรรม ที่เกิดมามีขันธ์ห้า จะให้มันไม่ทุกข์ไม่ได้ เดี๋ยวมันก็มีอาการเป็นทุกข์ เป็นสุข เป็นกลาง จะห้ามมันไม่ได้ เพราะมันเป็นธรรมชาติที่เป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ ก็ต้องรับทุกขเวทนานี้เหมือนกับปุถุชน เวลาธาตุขันธ์จะแตกดับก็ทุกข์ทรมานเหมือนกัน เพียงแต่พระพุทธเจ้าและท่านเหล่านั้น ท่านรู้แจ้งแล้วว่าอะไรเป็นสังขาร อะไรเป็นใจที่ไม่สังขาร ใจของท่านจึงอยู่กับใจไม่หลง เอาใจไปอยู่กับสังขารเวทนา ท่านจึงมีแต่ความทุกข์ทางกาย แต่ไม่มีความทุกข์ทางใจ ส่วนปุถุชนจะหลงปรุงแต่งสร้างตัวตน เป็นเราตัวเราของเรา จึงหลงยึดขันธ์ห้า ยึดสุขเวทนา เช่นความรู้สึกว่าง โล่งโปร่ง เบาสบาย แล้วรังเกียจทุกขเวทนา เช่นความรู้สึกหนักแน่นอึดอัดทึบร้อนพราว จึงทุกทางกายทุกทางใจด้วย พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันต์จึงนิพพาน2 ครั้ง ครั้งแรก นิพพานในขณะยังมีชีวิตอยู่ เพราะพบใจพบธรรมถึงใจถึงนิพพานคือใจอยู่กับใจ ไม่อยู่กับสังขารหรือขันธ์ห้า แต่เนื่องจากขันธ์ห้ายังไม่ดับใจจึงอยู่กับใจ และร่วมอยู่กับขันธ์ห้าที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ครั้งที่สองใจนิพพานแล้ว และขันธ์ห้าแตกดับคือตายด้วย อนุปาทิเสสนิพพานเหลือแต่ใจวิสังขารที่ไม่ปรากฏอะไร จึงสิ้นทุกข์ทั้งทางกายและทางใจ ถ้าไม่มีอวิชชา คือหลงยึดว่ามีตัวเราจิตใจ หรือวิญญาณของเรามีตัวตนมีรูป ลักอยู่จริงหรือสิ้นอวิชชาก็จะมีแต่ความแน่นอึดอัดร้อนเผาเฉพาะร่างกายแต่ไม่แน่นอึดอัดที่ใจ ซึ่งพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ ก็ต้องดับทุกข์ทางกายอย่างนี้เหมือนกัน เราจะหลีกเลี่ยงได้หรือ โอวาทธรรมจากสนทนากับคณะศิษย์ หลวงตาณรงค์ศักดิ์ขีนาลโย ที่สุดแห่งธรรม รวบรวมโอวาทธรรมคำสอน อวิชชาจิตเดิมแท้ อริยสัจธาตุรู้นิพพาน พระสัทธรรมคำสอนที่ออกจากพระทัยอันบริสุทธิ์ ที่เปี่ยมล้นไปด้วยพระเมตตา อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณของพระพุทธเจ้า ได้แสดงถึงความเป็นจริงในตัวมันเองอยู่ตลอดเวลา ทุกสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยงเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาทั้งสิ่งที่ถูกรู้และผู้รู้ ไม่มีสิ่งใดให้ยึดมั่นถือมั่นได้ แม้แต่ผู้ปรารภความพ้นทุกข์ คือนิพพาน ก็ยากที่จะรู้เห็นสัจธรรมด้วยใจ มีแต่หลงดิ้นรนค้นหาออกไปนอกใจ ยิ่งดิ้นยิ่งทุกข์ดิ้นมากทุกข์มาก สุดท้ายจึงยอมปล่อยวางความอยาก หมดความปรารถนา หยุดดิ้นรนค้นหาเพราะเพียรจนถึงที่สุดด้วยความอยากเพียงใด ความทุกข์ก็ติดตามเป็นเงาตามตัว สุดท้าย จึงรู้แจ้งแก่ใจว่าความทุกข์ คือ ความไม่พ้นทุกข์ก็เพราะความอยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากเป็นอยากบรรลุธรรม อยากบรรลุนิพพาน แต่ทุกขณะปัจจุบัน เมื่อเกิดความอยากขึ้นมาในใจแม้เพียงน้อยหนึ่ง นิดหนึ่งปรมาณูหนึ่ง ก็เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนแล้ว เมื่อรู้แจ้งรู้เห็นจากใจจริงๆว่าจิตที่มีตัณหา คือความดิ้นรนทะเยอทะยานอยาก เป็นสมุทัยที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ความหลงดิ้นรนทะยานอยากจึงดับไป จึงพบใจที่ไร้ตัวจิตตัวใจ ไร้รูปลักษณ์ไร้อวิชชาไร้ตัวตนผู้ยึด มันมีแต่เพียงชื่อว่าจิตหรือใจ แต่มันไม่มีอะไรเลย แม้แต่ความว่างเปล่า ที่จะยึดถือได้ เมื่อไม่มีจิตก็ไม่มีอวิชชา ไม่มีตัวตนนี่แหละคือที่สุดแห่งธรรม หลวงตาณรงค์ศักดิ์ขีนาลโย โอวาทธรรมสื่อธรรมจากใจ